เมื่อวันพุธที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บริษัท Apex Circuit Thailand จำกัด สาขา สอง นิคมอุตสาหกรรมสินสาคร ได้จัดพิธีบวงสรวงพระพรหมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมพิธีถอนและตั้งศาลปู่ย่าและศาลพ่อพันท้ายนรสิงห์ขึ้นใหม่ ณ บริเวณสวนหย่อมพื้นที่ Apex สอง เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมความเจริญรุ่งเรืองและความมั่นคงในการดำเนินธุรกิจขององค์กรค่ะ พิธีในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพราหมณ์สรวัตรนาคเวทิน จากเทวสถานสำหรับพระนคร เป็นผู้ประกอบพิธีตามพิธีกรรมโบราณ อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ โดยมีผู้บริหารระดับสูง นำโดยคุณเจมส์ผู้บริหารระดับสูง ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหาร คุณโรเจอร์ ผู้บริหารระดับสูง รองประธานบริหาร และคุณเชลลี่ ผู้บริหารระดับสูง และพนักงานเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ท่ามกลางบรรยากาศที่เปลี่ยนไปด้วยความเคารพศรัทธา และความเป็นมงคล โดยมีทั้งพิธีทำบุญทางพุทธศาสนา และพิธีทางพราหมณ์ค่ะ การจัดพิธีครั้งนี้สืบเนื่องจากบริษัทได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ Apex สอง โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าอาคารล็อบบี้ เพื่อให้สอดคล้องกับหลักฮวงจุ้ย เสริมพลังด้านธุรกิจ การติดต่อเจรจาและการค้าขายทั้งนี้ได้มีการย้ายต้นไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้และปรับภูมิทัศน์โดยรอบรั้ว รวมถึงการย้ายศาลปู่ย่าและศาลพ่อพันท้ายนรสิงห์ไปยังบริเวณข้างบ่อปลา ซึ่งได้รับการออกแบบและจัดสภาพแวดล้อมให้ร่มรื่น สงบ และเหมาะสมกับการเป็นสถานที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สำหรับการตั้งศาลใหม่ บริษัทได้ดำเนินการก่อสร้างศาลทดแทนศาลเดิม ซึ่งเป็นศาลไม้และอยู่ในสภาพชำรุด โดยศาลใหม่ก่อสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ทาสีขาวตามมาตรฐาน มีความแข็งแรงทนทานสวยงาม พร้อมทั้งได้กำหนดทิศทางของศาลใหม่ โดยหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้องศา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่าจะช่วยเสริมความรุ่งเรืองความก้าวหน้าและความมั่นคงให้แก่องค์กร โดยใช้ระยะเวลาก่อสร้างตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สี่สิบห้า วันค่ะภายในพิธียังมีการแสดงรำถวายพระพรหมและรำถวายศาลปู่ย่าและพ่อพันท้ายนรสิงห์ โดยคณะละครรำครูทองใบเรืองนนท์ คณะศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหรือว่าละครชาตรี เพื่อแสดงความเคารพและความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สร้างความเป็นสิริมงคลแก่สถานที่และผู้ร่วมพิธีทุกคนค่ะการจัดพิธีในครั้งนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของบริษัท Apex ในการดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับความเชื่อความศรัทธา และการให้ความสำคัญกับรายละเอียดตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทย เพื่อเสริมสร้างพลังบวกความเจริญและความสำเร็จอย่างยั่งยืนให้กับองค์กร ทั้งนี้ปัจจุบันบริษัท Apex กำลังเปิดรับสมัครพนักงานหลายอัตราสำหรับผู้ที่สนใจร่วมงานและเติบโตไปพร้อมกับองค์กร สามารถสมัครเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Apex ได้ตั้งแต่วันนี้ โดยจะเปิดรับสมัครทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบนาฬิกา สมัครได้ทุกสาขา หรือติดตามได้ที่เพจ Facebook สมัครงานกับ Apex หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สามสี่ สี่เก้าศูนย์ ห้าสามเจ็ด ต่อ สองเจ็ดแปด หรือ หกสามหนึ่ง และ ศูนย์สามสี่ หนึ่งหนึ่งเก้า สองสองห้า ต่อ หนึ่งหนึ่งหก หรือ เจ็ดสี่สอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ฉันนะคะอยู่ในส่วนของ เอช อาร์ นะคะ ปีนี้ก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรายังรับสมัครพนักงานอยู่ทุกวันนะคะ มาสมัครงานกับ Apex เยอะๆนะคะ เพราะว่าปีนี้นะคะ เราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เข้ามาที่บริษัทเยอะนะคะ เพราะว่าบุคลากรเป็นบุคลากรที่สำคัญของบริษัทนะคะ ดังนั้นก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านที่ มองหางานนะคะ เข้ามาสมัครงานกับ Apex ค่ะ มาเป็นครอบครัวกับ Apex ด้วยกันนะคะ มาสมัครกันเยอะๆค่ะ
สวัสดีค่ะ พอลลี่นะคะ รองผู้จัดการฝ่ายขายและธุรกิจค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะ บริษัท Apex Circuit Thailand ของเราเนี่ยกำลังมีการมีแผนที่จะขยายธุรกิจเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งในขณะนี้เรากำลังมองหาบุคลากรใหม่ๆนะคะ ที่ต้องการที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทของเราค่ะ ยังไงเชิญชวนทุกคนให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
พี่อีทศรีนวลเชื้อเพชรนะคะตำแหน่งผู้จัดการอาวุโส โรงงาน Apex สามนะคะ วันนี้ค่ะในนามตัวแทนของบริษัท Apex Circuit Thailand จำกัดนะคะ พี่อีทขอเชิญชวนน้องๆมาร่วมสมัครงานกับ Apex รับสมัครพนักงานรุ่นใหม่ไฟแรงมีความอดทนขยันหมั่นเพียรวันนี้ค่ะพี่อีทขอเชิญชวนน้องๆมาสมัครงานกันเยอะๆนะคะ การันตีรายได้ดี โอ ที ฉ่ำๆแล้วพบกันนะคะ
พี่เจี๊ยบและพี่พันธ์สังประเสริฐนะคะ ในนามตัวแทน production Apex สองนะคะ อยากชวนน้องๆนะคะที่หลังปีใหม่มาแล้วนะคะ อาจจะยังหาที่ทำงานอยู่นะคะ พวกเรานะคะ Apex นะคะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเลยนะคะ น้องที่เคยออกไปแล้วเราไม่ได้เขียนใบลาออก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ น้องๆที่เป็นพนักงานรายวันนะคะ เรารับจำนวนมากเลยนะคะ เข้ามาสมัครกันเยอะๆ มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว Apex ร่วมกันค่ะ